สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจัดมหกรรมงานแสดงสินค้า OTOP ชมชิมช็อปจังหวัดพะเยาเยือนนครแม่สอดเมืองเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก ที่บริเวณลานอาหารร้านอาหารตอไม้หลังเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิดการจัดงานมหกรรมแสดงสินค้า OTOP ชมชิมช็อป OTOP จังหวัดพะเยาเยือนนครแม่สอด โดยมีนายยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน รักษาการแทนพัฒนาการจังหวัดพะเยา นำผู้ประกอบการสินค้า OTOP ขึ้นชื่อของจังหวัดพะเยามาจัดแสดงในเขตพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอดรับ AEC โดยมีนางสาวธมนวันเรืองขจรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตากพี่น้องประชาชนชาวไทยเมียนมากลุ่มผู้ประกอบการสินค้า OTOP ในเขตพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตากคอยให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรม งานแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ในระหว่างวันที่ 15-17 พฤษภาคมนี้เปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ลานร้านอาหารตอไม้หลังเทศบาลนครแม่สอด เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการสินค้า OTOP ที่จัดอยู่ในกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนาหรือกลุ่มพัฒนาสู่การแข่งขันได้รับความรู้และพัฒนาทักษะด้านการตลาด พร้อมทั้งได้รับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการจัดคู่ธุรกิจการค้าระหว่างจังหวัดพะเยาจังหวัดตากกับจังหวัดเมียวดีสหภาพเมียนมาเพื่อขยายฐานการผลิตสินค้า OTOP ภายในประเทศให้เป็นสินค้าคุณภาพส่งออกต่างประเทศรับ AEC ในโอกาสต่อไป
พะเยานะครับ